ค่ะวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในชีวิตนะคะ ซึ่งจะเป็นวันที่ครบรอบสวรรคตนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งสำหรับในหลวงเนี่ย เป็นอะไรที่สำคัญมากที่สุด คือมากอันดับต้นๆในชีวิตเวลาที่เราเรียงลำดับความสำคัญนะคะ เราจะให้ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยอยู่สูงสุดเลยบนหัวนะคะ แล้วก็ค่อยลงมาเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนเป็นญาติ ซึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยคงจะเหมือนกับประชาชนคนไทยทั่วไปที่มีความรักความ เคารพแล้วก็มีความจงรักภักดีกับพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เอ่อพ่อหลวงนะคะ จะเป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจทุกๆอย่างในชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตอนเด็กๆเนี่ยตอนที่เริ่มเริ่มเริ่มโตขึ้นใช่ไหมคะ รู้สึกว่าวันที่ห้าธันวาเนี่ยเราอยากที่จะใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ อยากที่จะถือธงชาติ อยากที่จะเอ่อ โบกธงแบบทรงพระเจริญ อยากที่จะไปรับเสด็จ มันก็เป็นความสุขของเรา เวลาที่รถพระองค์ท่านขับผ่านเนี่ย ก็แบบน้ำตาไหลนะคะ เริ่มรู้สึกว่าเออ ทำไมพระองค์ท่านมีความสำคัญแบบขนาดนี้กับชีวิตเราอะนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ท่านอยู่ในทุกส่วนของชีวิตเราจริงๆ ทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นอยากมาเล่นเปียโนนะคะ อยากเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ก็จะฝึก แล้วก็อยากที่จะโพสต์ในวันที่ห้าธันวาหรือว่าอยากทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเออนี่คือการแสดงออกความจงรักภักดีของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เริ่มหัดเล่นเปียโน เริ่มหัดเล่นกีตาร์นะคะ ก็อยากที่จะเล่นเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะมีในหลวงเนี่ยอยู่ในใจของเราในชีวิตของเราตลอดไปนะคะ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ มันเป็นกำลังใจของเรานะคะ เป็นกำลังใจไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราจะมีความทุกข์ ไม่ว่าเราจะมีความลำบากเข้ามาในชีวิตเนี่ย พอเราคิดถึงพระองค์ท่านเนี่ย มันทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมา ทำให้เรารู้สึกว่าเออ ไม่ว่าจะมันจะหนักหนาแค่ไหน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย สิ่งเหล่านี้เนี่ย พระองค์ถึงแม้จะเป็นพระราชาเนี่ย ก็ทรงเหนื่อยเหมือนกัน ลำบากยิ่งกว่าเราด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมันทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาที่จะทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็อยากที่จะทำอะไรที่ เอ่อ ถวายให้กับพระองค์ท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดีเล็กๆน้อยๆ หรือคำสั่งสอนเล็กๆน้อยๆเนี่ย แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยอยากที่จะ เอ่อ ถ่ายทอดนะคะ ไปให้กับลูก เพราะว่าเรารู้สึกว่าลูกเนี่ยไม่ได้เติบโตมาใน ในเวลาที่เรามีพระองค์ท่านอยู่ในชีวิต เพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ย จะไม่ค่อยได้ยินหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในสิ่งที่พระองค์ทำ เรารู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยถ้าเราสอนลูกเราให้เขามีความรัก มีความจงรักภักดีแบบนี้เนี่ย เราเชื่อว่าลูกเราเนี่ยก็จะสามารถเติบโตออกมาเป็นเด็กที่ อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่อย่างน้อยเนี่ยมีจิตใจที่ดีคนหนึ่งในประเทศนะคะ เราก็รู้สึกว่าพระองค์ท่านก็ทรงเป็น แบบอย่างที่ดีในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ทัศนคติทุกส่วนของชีวิตเราจริงๆนะคะแล้วก็แล้วเราก็อยากที่จะเก็บความทรงจำเก็บความรักเก็บความจงรักภักดีของเราให้อยู่กับชีวิตเราตลอดไปก็ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็แล้วก็จะเราก็จะมีพระองค์ท่านอยู่ในหัวใจเราตลอดไปค่ะ